นักร้องสาวซุ่มคบกับแฟน 10 ปีไม่เคยเปิดตัว ล่าสุดเตรียมจะแต่งงานฟ้าแลบ เชื่อว่าหลายคนก็คงรู้จักเป็นกันอย่างดีสำหรับนักร้องสาวแซ่บอย่างนิภาพร จุระเลียงนั่นเอง หรือว่านิภาพรแบ่งอ้วนนั่นเอง ชื่อเล่นชื่อกระแตหรือที่รู้จักกันในชื่อกระแตอาร์สยามล่าสุด กระแตนั้นก็เปิดใจในรายการของวูดดี้และพร้อมกับเผยว่าข่าวดีว่าจะเตรียมแต่งงานฟ้าสายฟ้าแลบเลยทีเดียวไม่เกิน 2 ปีนี้เราก็จะไม่ได้เห็นไม่ได้เปิดตัวว่าคนจะคิดว่าเรายังไม่มีแฟนบ้างและแต่โสดบ้างแต่จริงๆแล้วหนูคบกับคนนี้มานานถึง 10 ปีเลยทีเดียวรักเดียวใจเดียวมากๆหัวเราะก็อยู่ด้วยกันมา และจากความที่เข้าใจจากก่อนตอนแรกก็เป็นคนเพื่อนสนิทกันแต่แล้วเขาก็มาเป็นส่วนหนึ่งที่เลยก็ทำให้เรารู้ทำธุรกิจเราก็เติบโตด้วยซึ่งกันด้วยเพราะว่าหนูก็อยู่บ้านหน้าบ้านนั่นเองเขาก็อยู่ในบนหลังบ้านเป็นคนที่ส่งเสริมเรามีความสุข คบกันมานาน 10 ปีแต่ ก็นั้นก็จะแต่งได้แล้วนะคะเอาจริงๆหลายคนก็ไม่รู้เลยว่าหลายคนก็เหมือนถ้าเราจะประกาศแต่งงานมันก็เลยรู้ผู้ดูสายฟ้าแลบนั่นเองเพราะตั้งแต่ตั้งใจว่าจะไม่เกิน 2 ปีนี้คือตั้งเป้าไว้กับตัวเองแล้วก็มีแฟนว่าจะทำธุรกิจของเราให้ถึง1,000 ล้านบาทแล้วค่อยเปิดตัวเลยแต่มาแรงนับค่าใจนั่นเอง หาเป้าหมายเลยนะคะต้องยืนยันทำให้ได้แต่หนูก็คิดไว้ว่าจะไม่ถึงเป้า 2 ปีนี้จะแต่งแล้วเพราะว่าจะ 40 แล้วนะคะ